สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะครับ ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมกับ รถรุ่นอะไร <laughs> รุ่นอะไรครับ <laughs> ผมรู้สึกว่า รุ่นนี้คือยังไม่เกิด <laughs> ผมยังไม่เกิดนะครับ <laughs> มันรุ่นอะไรกันแน่นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ มีแต่ KH8 แล้วก็อันนี้คืออะไรภาษาญี่ปุ่นเหรอ <laughs> เนอะ รุ่นอะไรเนี่ย โอ้ยสายไฮดรอลิกเขายาวเลยนะครับนี่ <laughs> ยาว ตั้งแต่นู่นมานี่เลยเนี่ยไม่มีแป๊บนะครับ ไม่มีแป๊บ โอ้ยท่าทางจะใช้งานหนักนะดูบูมหักเลยรู้อะ <laughs> นี่ ดูเฟืองพ็อกเก็ตอะ เป็นแบบเฟืองจักรยานนะครับ นี่ ไอตัว ปั๊มอยู่ฝั่งนี้โดโดอยู่นี่ โอ้ยรุ่นนี้น่าจะ รุ่นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก <laughs> โอ้แต่บูดโซ่แตกหมดแล้วนะ แตกหมดแล้ว โอ้โหยังใช้งานได้อีกเนาะ สุดยอด <laughs> โอ้โหรถ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย อ๋อยี่ห้อไออิซมุ <laughs> ใช่ผมเนี่ย เออดูท่อเลยเหมือนท่อรถไถแหละ สุดยอดดูเครื่องอะไรวะเนี่ย เครื่องสองสูบ ถังอะไรเนี่ย <laughs> เหมือนถังจระบีเลย อ๋อไอถังไฮดรอลิกแน่เลย เหมือนถังจระบีเลยอะ กลมๆ <laughs> เออเว้ย เออใช่ถังไฮดรอลิก นี่ฝากระโปรงไม่มีนะครับท่านผู้ชมเปิดไม่ได้นะครับ หาชมยากอะเนี่ยเสียดายนะตอน เขาทำงานอยู่ไม่ได้มาดูนะ โอ้เพิ่งผ่านมาเจอเนี่ยเห็นจอดอยู่ สีส้มด้วยนะ เออ แน่นอนอ่ะ ดู control ดู control นี่ฝั่งไหนเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ แม่จับไม่ถูกเลย นึกว่าฝั่งนี้ไอตัวเดินนี่มาตรงนี้ ดูตรงนี้ โอ้โหสุดยอด เสียดายนะไม่ได้ลองไม่ได้มาไม่ทันเนี่ยลองขับดูเร็วผมดูเนี่ย แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อยดีนะเนี่ย แต่ฝั่งนี้ยังใช้ได้อยู่ ฝั่งนี้ยัง ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอยู่ ตัวนี้ผานตัวนี้น่าจะเป็นผาน มีผานไหมเนี่ย ตัวอะไรอ๋อตัวเอี้ยวหมุน หมุนบูม ตัวนี้ไม่มีผาน ตัวนี้คันเร่งแน่เลย กุญแจมีป่ะเนี่ย ยืมสตาร์ทหน่อยนี่ เดี๋ยวลองไปเอากุญแจมอไซค์มาสตาร์ทดูสตาร์ทติดป่ะ งงโอ้ดูบุงกีเลยครับ สงสัยจะผ่านอะไรต่ออะไรมาเลยทะลุมาแล้ว สุดยอด สุดจัดประหลัดบอก ญี่ปุ่นเห็นนี่คือแบบ ซื้อกลับบ้านเลยเนี่ยขอซื้อกลับบ้านเลยเนี่ย โอ้ยดูหลังคาเขาเนี่ย ไม่รู้ไปเกี่ยวอะไรมาเนี่ย เงยขึ้นไปข้างบนแล้ว แต่ถือว่ายังใช้งานได้นี่ถือว่าสุดยอดนะ ผ่านมากี่ปีไม่รู้เนี่ย 70-80 ปีแล้วมั้งเนี่ย โอ้ ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ <laughs> ผมไม่ทราบจริงๆว่ามันยี่ห้ออะไรเนี่ย ผมเกิดไม่ทันหรอกครับ ผมเสียดายตอน ทำงานอยู่ไม่ได้มาดูเนาะไม่เห็นเนาะ ตัวมันเล็กอะเนาะ ขี่ผ่านหลายรอบแล้วไม่เห็นอะ ลืมดูปั๊มไฮดรอลิกเลยเนี่ย ปั๊มอะไรอะ อ๋อเป็นปั๊มแล้วครับเป็นปั๊มนิ้ว เป็นปั๊มแบบปกติแล้วตัวนี้น่าจะเป็นปั๊มเฟืองนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่ายังมีรถโบราณโบราณแบบนี้ยังทำงานได้อยู่ <laughs> เขาเอามาขุดนี่ครับ วางระบบน้ำนะครับ เนี่ย ขุดแป๊บเลยครับ วางระบบน้ำในสวนเนี่ย จะปลูกทุเรียนเนี่ยครับ <coughs> ยกล่องไว้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ